ครับก็มาทบทวนนะครับความไวของความต้องการในการขนส่งนะครับ จากฟังก์ชันเรามีฟังก์ชันอุปสงค์นะครับ ก็อันนี้เป็นสมการที่ หนึ่ง ข้างบนนะครับ เราเอามาเขียนใหม่นะครับ ก็ความยืดหยุ่นนะครับของอุปสงค์ต่อราคา อี พี นะครับ elasticity นะครับ ขึ้นอยู่กับราคาตัว P นี่เป็นราคานะครับ ก็ ดี คิว ดี พี นะครับ คูณ P ส่วน Q นะครับ derive ออกมาได้สูตรนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบช่วงนะครับ ก็คือเหมือนกันนะครับไอ้ไอ้ ดี พี เนี่ย ดี พี หรือ ดี คิว เนี่ยนะครับ มันก็คือความแตกต่างเดลต้าเดลต้านะครับ ความแตกต่างนะครับ ถ้าเราพิจารณาจุดเริ่มต้น ศูนย์ จุดสิ้นสุด หนึ่ง นะครับ ก็เอามาลบกันนะครับ แต่ว่าเอา คิว หนึ่ง ตั้งนะครับ ลบด้วย คิว ศูนย์ ส่วน พี หนึ่ง ตั้งลบด้วย พี ศูนย์ นะครับ จริงๆแล้วอันไหนอยู่ข้างหน้าข้างหลังนั้นไม่สำคัญ เพราะมันกลับกันได้นะครับ กลับหน้ากลับหลังมันก็จะได้ตัวเดิมนะครับ แต่ว่าโอเคเราก็เอา คิว หนึ่ง ตั้งนะครับ ลบด้วย คิว ศูนย์ นะครับ ส่วนนะครับค่าค่า P ส่วน Q เนี่ยนะครับ ก็เป็นค่า average นะครับ ถ้าถ้าอยู่ในแบบช่วงเราเอา average นะครับ ก็คือเอาบวกกันแล้วมาหารสองนะครับ เพราะว่าไอ้อย่างอย่างไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ตัวที่ตรงเนี้ยนะครับ มันเป็นค่าที่จุดจุดหนึ่งนะครับ มัน instantaneous มันก็คือเป็นมีอยู่ค่าเดียวนะครับ แต่ถ้าแบบช่วงเนี่ยมันก็จะมีมันจะมีหลายค่านะครับ วิธีการหาก็เราก็เอามาบวกกันแล้วก็มาหารสองครับเป็นเป็นค่าเฉลี่ยหรือเป็นค่าตรงกลางนะครับ ก็เราสามารถนะครับจะแทนอนุพันธ์นะครับของ สี่ นะครับ อนุพันธ์ของ สี่ ก็คือตัวนี้นะครับ เราจะได้ว่า dp นะครับ dq นะครับ อันนี้เวลาผมเขียนตัวนี้ไอ้ตัวนี้นะครับ มันจะออกมาแบบนี้ dp dq นะครับ ได้อ๋อขออภัย dq dp นะครับ เอาใหม่เอาใหม่ dq นะครับ dp นะครับ ได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย ลบเบต้านะครับ ตัวนี้นะครับ dp dq นะครับ ก็คือ diff สมการที่สี่นะครับ อนุพันธ์ได้มาเท่ากับเบต้านะครับ เรามาแทนลงในตัวนี้นะครับ ก็จะได้ว่า อี พี นะครับ ก็เท่ากับลบเบต้านะครับ คูณ P ส่วน Q นะครับ ถ้าเราจะ derive โดยเอา P ออกนะครับ ก็ก็จากตัวนี้นะครับ เราก็จะได้ว่า P มันเท่ากับ alpha ลบ Q นะครับ P เท่ากับ alpha ลบ Q นะครับ หารด้วยเบต้านะครับ ก็เอามาแทนในค่า P ตัวนี้นะครับ เอาทั้งหมดมาแทนนะครับ ก็จะได้เบต้าลบกันนะครับ เบต้าตัดกันนะครับ ตัดข้ามแดนเลยเนาะ เราจะงงไหมนะครับ แล้วก็ไซน์สัญลักษณ์ก็สลับกันนะครับ ก็จะเป็น Q ลบอัลฟาส่วน Q นะครับ ใช่ไหมครับ Q ลบ อัลฟา the whole thing ส่วน Q นะครับ ก็จะได้เป็นหนึ่งลบอัลฟาส่วน Q นะครับ ก็เป็นไปตามสูตรนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ค่า elasticity ของ P นะครับ ที่ P ใดๆนะครับ ก็จะเท่ากับหนึ่งลบอัลฟาส่วน Q นะครับ แต่ว่า Q กับ P นะมันเกี่ยวเนื่องกันนะครับ เปลี่ยน P มันก็เปลี่ยน Q นะครับ ก็อันนี้คือสูตรที่เราโน้ตไว้นะครับ เดี๋ยวเราโน้ตโน้ตสูตรนี้ไว้นะครับ โอเคนะครับ อี พี นะครับเท่ากับหนึ่งลบอัลฟาส่วน Q นะครับ แล้วก็นะครับ แล้วก็ Q เท่ากับอัลฟาลบเบต้า P นะครับ อ่านะครับสองอันนี้นะครับ คราวนี้นะครับ ลองมาดูตัวอย่างนะครับ ก็สมมุติให้นะครับ สมการความสัมพันธ์นะครับ ระหว่าง Q กับ P เป็น สองร้อยลบ สิบ P นะครับ อันนี้แปลว่าอะไรเอ่ย ก็กลับไปดูค่าอัลฟานะครับ จะเป็น สองร้อย นะครับ ค่าอัลฟาเนี่ยนะครับ ก็คือก็คือตัวเนี้ยนะครับ เป็น สองร้อย นะครับ แล้วก็เบต้าก็เป็นอ่าลบสิบนะครับ ขออภัยเบต้าเป็นสิบนะครับ ใช่ไหมครับ เบต้าเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับ ก็จะเท่ากับสิบนะครับ คราวนี้นะครับ ให้หาความยืดหยุ่นนะครับ จากจากค่าจากสมการตัวนี้ความสัมพันธ์ตัวนี้นะครับ เราลองมาหาความยืดหยุ่นนะครับ ค่า elasticity นะครับ เมื่อ Q มีค่าต่างๆนะครับ Q มีค่าตั้งแต่ ศูนย์ ห้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย นะครับ ส่วนเมื่อเมื่อค่า Q มีค่ามี ห้า ตัวนะครับ ค่า P ก็เป็นค่าที่คู่กันนะครับ ก็จะมี ห้า ตัวนะครับ แต่ว่าโน้ตผิดนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นอันนี้เป็น ห้า นะครับ ไม่ใช่ ห้าสิบ นะครับ แต่เราลองมาดูที่กราฟเราก็จะเห็นนะครับ จากความสัมพันธ์นะครับ Q เท่ากับ สองร้อยลบ P นะครับ เราวาดออกมาเป็นกราฟได้เส้นเนี้ยนะครับ เราก็จะเห็นว่านะครับที่ quantity เป็นศูนย์นะครับ ที่ quantity เป็นศูนย์ก็คือ Q เนี่ยครับ แกนนอนนะครับ จะได้ว่าค่า P เท่ากับ ยี่สิบ นะครับ Q เป็นศูนย์ P เป็น ยี่สิบ นะครับ คราวนี้ถ้า Q เป็น ห้าสิบ นะครับ ก็จะได้ P ถัดไปก็เป็น ห้าสิบห้า นะครับ ก็คือค่าตัวนี้นะครับ มันก็ จะตรงกับตัวนี้นะครับ อันนี้คือค่าที่สองนะครับ อันถัดไปก็เช่นกันนะครับ Q เป็น หนึ่งร้อย นะครับ จะได้ P เท่ากับสิบนะครับ Q เป็น หนึ่งร้อย นะครับ ได้ P เท่ากับสิบนะครับ ก็เลยถึงตัวถัดไปนะครับที่ว่า Q เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ Q เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย มันจะต้องเท่ากับ P เท่ากับห้านะครับ อันนี้คือ อันนี้คือที่ผิด เอาเลขศูนย์ออกไปนะครับ และส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือที่ Q เท่ากับ สองพันสองร้อย นะครับ เมื่อปริมาณการเดินทางเป็น สองร้อย เนี่ย จะเกิดขึ้นเมื่อที่ราคาเท่ากับศูนย์นะครับ คือเดินทางฟรีคนก็จะไป สองร้อย สองร้อย คนนะครับ สองร้อย เที่ยวนะครับ แต่ว่าในแต่ละอันเนี่ยนะครับ ก็จะมีค่า elasticity แตกต่างกันนะครับว่าค่าความยืดหยุ่นนะครับ ของอุปสงค์นะครับ แตกต่างกัน คราวนี้เราจะคำนวณหาค่า elasticity นะครับ เราก็ใช้สูตรนะครับที่เรามีอยู่นะครับ กลับเข้าขึ้นไปดูสูตรข้างบนนะครับ ก็คือสูตรตัวนี้นะครับ ใช้สูตรตัวนี้ในการคำนวณนะครับ ก็เป็นหนึ่งลบ อัลฟาเป็นสองร้อยนะครับหนึ่งลบสองร้อยส่วน Q นะครับ ก็เอา Q เข้าไปแทนนะครับหนึ่งลบสองร้อยส่วน Q นะครับ เอาเข้าไปแทนเนี่ย เราก็จะได้ค่าออกมาทั้งหมด ห้า ค่านะครับ ตามในกราฟเนี่ยนะครับ เราเข้าไปแทนเราจะเห็นว่าที่ P เท่ากับศูนย์นะครับ price เท่ากับศูนย์ค่า Q ค่า E เป็นศูนย์นะครับ ราคาเท่ากับห้านะครับห้าหน่วยนะครับ จะได้ค่า E เป็นลบหนึ่งลบศูนย์จุดหนึ่งสามสามนะครับ เราก็จะเห็นว่าศูนย์จากศูนย์ไปลบน้อยๆนะครับลบหนึ่งนะครับลบสามแล้วก็ตัวที่ค่าสุดท้ายเนี่ยเป็นลบ infinity นะครับ ก็จะมีค่าแตกต่างกันแบบนี้นะครับ